ตั๊กแตนคอกใหม่พี่น้อง อันนี้คอกกำลังสิเลี้ยงใหม่ ตัวนี้น้อย คอกเก่าก็จำหน่ายออกไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาไข่มันมากกับมาฟักเอง มาเบาะเอง ออกมาเดี๋ยวนี้บ่จักอืดพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนอยู่แถวบ้านนี่ ไข่กันราคาถือ ไข่ตั๊กแตนปาทังก้าทุกมื้อนี่ก็กิโลละ กิโลละพันบาทพี่น้อง ขีดละหนึ่งร้อยบาท จาก สองเดือนที่แล้วเป็นสองเดือนซะเนาะประมาณสองเดือนที่แล้วนี่ กิโลละหมื่นพี่น้อง ไข่ตั๊กแตนกิโลละหมื่น สองเดือนที่แล้วพี่น้องประมาณเดือน เดือนนี้เดือนตุลาเนาะ กันยาสิงหา กรกฎาสิงหาเนี่ยพี่น้อง กิโลละหมื่น เดี๋ยวนี้ลดลงมาแล้วเหลือกิโลละหนึ่งพันบาท ไข่ตั๊กแตน อันนี้บ่ได้ซื้อพี่น้องของเฮาซื้อมาเที่ยวเดียว อ่าซื้อมาสองขีดสองพันบาท แล้วก็ มาเลี้ยง แล้วมันกับ อ่าเก็บไข่มัน แล้วก็เอาลูกมันพี่น้องละ ขยายพันธุ์เองทุกมื้อนี่พี่น้องเอ้ย ราคาถูก เลี้ยงง่าย แต่ว่าโตมันนี่ยังราคา สี่ร้อยอยู่เด้อพี่น้อง กิโลละสี่ร้อยบาท แต่ว่าบางเจ้าเพิ่นก็ขาย สองร้อยสามร้อยแล้วแต่เนาะพี่น้อง แล้วแต่คันขายส่งก็สองร้อยกว่า พระเจ้าก็ไปขายตลาดต่อพี่น้อง อันนี้เขาตัดสิได้เห็นหาหกมือ เนี่ยตั๊กแตนหาหกมือพี่น้อง กินใบอ้อย อาหารเพิ่นกับใบอ้อยคือเก่าแล้วพี่น้อง หลายคักพี่น้องนี่ บางตัวกำลังสิถอดคาบ คันเพิ่นถอดคาบคันมีปีกแล้วก็แป๊บเดียวพี่น้อง ใหญ่ไว กินอยู่กลางเว้นก็กินกลางคืนก็กินกินอยู่ตลอด แล้วก็ ใหญ่ ใหญ่ไว้ใหญ่เอาใหญ่เอาพี่น้อง